สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผม วันนี้นะครับผมมากับป้าต่อยคนมีเซนส์นะท่านผู้ชมนะป้าต่อยเปิดกล้องอยู่ตรงนู้นนะครับผม มาขอโชคขอลาภนะครับโค้งสุดท้ายกับเจ้าแม่ตะเคียนประไปประไพทองนะครับผม อ่ะผมมาที่นี่ครั้งแรกนะครับป้าต่อยชวนมานะวันนี้ก็เลยตอนแรก ตอนแรกก็นั่งเล่นอยู่นะครับป้าต่อยว่าไปขอโค้งสุดท้ายกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองไหม ผมก็เลยที่ไหนผมไม่เคยมานะครับอ่าไม่เคยมา ก็ที่นี่ครั้งแรกเลยท่านผู้ชม เสียงอะไรท่านผู้ชม ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับขอเลขธูปแล้วก็เลขรูปแป้งละกันนะครับท่านผู้ชมอ่ะก็โค้งสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะเพราะไม่ไม่เคยมาเหมือนกัน นะแต่ว่าก็ มีทางเป็นทางเข้าไปอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมที่เป็นผูกผ้าเจ็ดสีอยู่ นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับไป ไปครับท่านผู้ชมครับก็ป้าต่อยอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวตามมานะครับ ไม่เคยมา ให้ป้าต่อยนะพาเข้าไปก่อนนะท่านผู้ชมไม่เคยมาเลยที่นี่นะครับครั้งแรกเลย
เคยมาบ่ ครั้งแรกกันบ่ แต่ว่างวดที่แล้ว ป้าต้อยมากับทางช่องมาวินเลขเขา
อืม
เลขธูปสี่เจ็ดเจ็ด
อ๋อ อ่าโอ้เขาสองตัว วันนี้ขอสามตัว ไปก็มาครั้งแรกด้วยนะครับวันนี้ นะในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผม
แต่ว่าฝนตกเลย
ไปแต่เฮ็ดออกดีแท้
ตอน
ฮะ
ได้ยินเสียงหยังโคมโคมอยู่ทางนี้
เออ หมูป่าบ่
อืมหนุ่มอาม่าเคยเจอหมูป่าด้วยค่ะท่านผู้ชม
อืม
หนุ่มอามาเราเราให้ฟังว่าเคยเจอหมูป่า นี่นะคะมันก็จะเป็นทาง
ชม
อุ๊ยอุ๊ยกระรอกกระแตนั่น นั่นเห็นบ่นั่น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 
อ๋อหนุนข้างบนข้างบนท่านผู้ชมไปแล้ว
อืมนั่นนั่น เออ
ขึ้นไปแล้ว
ตกใจเบิดนึกว่าอิหยัง
ก็อุดมสมบูรณ์นะครับที่นี่นะท่านผู้ชม
อืม นี่เนาะค่ะกับเจ้าแม่ตะ
โอ้ชุดคือแดงคักแดงแน่เลย
เคียนประไพทองนะคะ
ชุด แดงแบบแดงเลยอ่ะท่านผู้ชมไม่มีสีอื่นเลย
สีแดงแป๊ดเล่นบ่
แดงแบบแดงโอ้โหท่านผู้ชม
เพิ่นให้โชคให้ลาภอยู่ตลอดเด้ งวดแรกตาต้อยมาเนาะค่ะ
ครั้งที่แล้วก็เข้าเจ็ดเจ็ดนะท่านผู้ชม
เห็นเลข แม่นค่ะ
ครั้งที่แล้วเข้าเจ็ดเจ็ด
สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองมื้อนี้ลูกหลาน ตาต้อยกับบ่าวแขกมาตามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองงวดที่แล้วเจ้าแม่ก็ให้เขาสองโตเนาะ
สองตัว
เลขธูปจุดได้สี่เจ็ดเจ็ดเลขมันออกเจ็ดเจ็ด
อืม
ก็ถือว่าแม่นเด้ บางครั้งหนุ่มอามาก็ให้เขาสามโตพุ่นเด้
ก็ อืม
ได้สามโตเลย
ปังแน่นอนท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมของไหว้แล้วก็จุดธูปบอกกล่าวเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองครับแต่ว่าชุดไทยมันจะชุดสีสวยๆท่านผู้ชม
เออ สีเขียวสดใส
เออเขียวฮึ
ฮะ
ฮึ
อุ้ย
ฮึ
นี่แล้วท่านผู้ชม
โอ้เสียงน่าจะนกท่านผู้ชม น่าจะนก
เออมันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์เด้
เอออุดมสมบูรณ์มากเลย
มีกระรอกกระแตมีมีหมูป่าด้วย
อืม
แต่ว่าช่วงนั้นหนุ่มอามาพอลิงพร้อมเด้
หืม
พอลิงพร้อม
อุ้ย
มีลิงด้วย ค่ะหนุ่มอามาถึงเจอเนาะค่ะเนาะ
บ่อยากนึกสภาพแต่มาตอนกลางคืน
ไปเฮาค่ะ เอ้ย โอ้ยตอนกลางคืนบ่กล้ามา แต่ก่อนก็มาอยู่มาตอนกลางคืนแต่ว่ามากันหลายคน
อ่ะ อืม อืม
หนุ่มอามพอท่องแล ป้าต้อยมาวินจังสิ พากันมาแต่ว่าพักหลังบ่ได้มาตอนกลางคืนย้าน
อืม แต่คนที่นี่ค่อนข้างจะแรงนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ
แรงจริงโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวไปจุดธูปบอกกล่าวท่านครับไปครับ
ไปแล้ว ไปสามสองหนึ่ง
ครับผมก็สวัสดีเอฟ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟซีทางบ้าน
ซี อีกรอบนะท่านผู้ชม ก็
ทุกๆท่านนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี จากช่องป้าต๋อย channel ด้วยนะครับผมอ่า
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเตรียมของไหว้ท่านผู้ชม
นี่ค่ะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน วันนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภเด้อเจ้าแม่เอ้ย
นี่ขอเรียกรูปแป้งด้วยเนาะ
แม่น อย่าบาดคำเด้อ
ขอเรียกธูปนะครับ แต่เย็นดีมากเลยท่านผู้ชมอยู่นี่
อืมใช่อยู่ฝน
เออ เย็นดีมากเลย
ก็ได้นำผลไม้เนาะค่ะมากราบไหว้กับพร้อมขนม เป็นเค้กกล้วยหอม เตรียมขันห้า
อืม
ดอกไม้ธูปเทียนค่ะ
งวดที่แล้วก็เข้าเจ็ดเจ็ดใช่ไหม
จ้า
เข้าเจ็ดเจ็ดนะท่านผู้ชมสี่เจ็ดเจ็ด
แม่นจุดเลขธูปได้สี่เจ็ดเจ็ด
อืมแต่ว่าก็ไปเข้าสองตัวนะครับเจ็ดเจ็ดนะ
งวดก่อนนั่นก็เข้า
อืม
สี่หก สี่หกเลขสิโผล่ตรงนั้น
อืม
ป้าต้อยเห็นเก้าสี่เก้ากับหกตัวเดียวกันก็บอกอยู่เนาะค่ะเนาะ
ก็ถือว่าเข้าเกือบทุกงวดเลยนะเนี่ยถ้าตั้งแต่มาเนาะ
แม่น แต่ว่าหนุ่มอามาก็เข้าสามโตพู้นเดะ
อือท่านผู้ชม
สาธุเด้อเจ้าแม่เอ้ยเข้าปังๆดังๆคืองวดที่แล้วงวดที่ผ่านมาเด้อแต่ว่าชุดงามบ่สีแดง
อืมสวยมาก
สีแดงสีชมพูสีเขียว
สีทองอยู่ข้างใน
แล้วก็สีทองมีเขียวอ่อนพร้อมเดะ
อืม
ลางเที่ยก็คือจั่งเป็นหน้าผู้หญิงโผล่ออกมาล่ะ
เออมันจะมีชาวบ้านมานะคุณผู้ชม
แม่นมีคนมากราบไหว้อยู่เรื่อยๆ
อืม ก็ตรงนี้ก็จะมีคนเดินผ่านอ่ะ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะ นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง
แม่น
เนาะเออ ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานมาเทื่อแรกมากับป้าต๋อยพร้อมทั้ง เอฟ ซี ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานอยู่ เออลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอเลขธูป มาขอเลขรูปแป้งอืม มามื้อนี้ก็ขอมาขอเพิ่งบุญเพิ่งบารมีเจ้าแม่ตะเคียน ให้เข้าสามตัวตรงๆในเลขธูปเลขรูปแป้งเอาเลขเด็ดไปฝาก เอฟ ซี อืม ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆขอสามตัวตรงๆงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่เด้อสาธุให้เข้าสามตัวตรงๆ
สาธุสาธุสาธุเด้
เฮงๆปังๆเด้อเจ้าแม่สาธุ
อเจ้าแม่เอ้ย เพื่อให้เห็นสามตัวตรงๆเลยเด้อ ก็ได้นำของมาไหว้ บ่ว่าสิเป็นผลไม้
อืม
เค้กกล้วยหอมดอกไม้ธูปเทียน เข้าสามตัวตรงๆเด้
โอ้เลย
อเจ้าแม่เอ้ย
เดี๋ยวให้เจ้าแม่หยิบให้ เดี๋ยวให้เจ้าแม่ตะเคียนหยิบให้นะครับคุณผู้ชม ก็มีชาวบ้านเข้ามาหาของป่านะคุณผู้ชมนะ อ่ะโอเค สาธุ
อืม สามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เอ้ยหยิบมา
มาแล้วคุณผู้ชม
งวดที่แล้วให้สองตัวงวดนี้ขอสามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่
อืมขอสามตัว แตกเลย
อืม ยุง
หมด
หมด
หมดมาจากไหนไม่รู้คุณผู้ชม
มันตกลงมาจากต้นไม้ต้นไม้
อืม
ปักไว้ที่เลยบ่ปักตรงนี้มันสิซุ่ม
ปักไว้ถึงผลไม้
แต่ว่าต้นตะเคียนต้นนี้ก็ต้นใหญ่เดะนี่
อืม
แต่ก่อนสิมาพ้อต้นตะเคียนต้นนี้ก็มากราบไหว้ อยู่ในนี่ล่ะบัดทีนี้อั่นมากับทีมงานยามคืน เห็นคือจั่งอิหยังหักโค่มลงมา
อืม
ได้ยินเสียงคือจั่งง่าไม้หักโค่มลงมาแต่ว่า ส่องไฟมาบ่เห็นหยังเห็นเห็นคล้ายคล้ายเป็นผู้หญิงคือผู้หญิงนี่ล่ะกวักมือเอิ้น ช่วงนั้น แต่คลิปย้อนหลังแต่โดนโดนพู้นล่ะมากับทีมงาน จั่งมาพ้อว่ามีต้นตะเคียนอยู่นี่
อ่ะคุณผู้ชม จุดธูปเรียบร้อยครับ ก็ เดี๋ยวให้ป้าต๋อยนะครับรูปแป้งแล้วกัน
รูปแป้ง
นะท่านผู้ชมนะ
เนาะค่ะเดี๋ยวสิไปเบิ่งหม้องรูปแป้ง
อ่า ว่าผมขอเลขธูปแล้วนะครับ ให้ป้าต๋อยขอรูปแป้งแต่ว่าไปดูก่อนนะครับว่าตรงไหนนะ
หม้องที่บ่เห็นหน้า
ขออนุญาตนะคุณผู้ชมนะ โอ้ พื้นมันชันลงไปอย่างนี้ครับ
สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียน ลูกหลานลูกแป้งก็ขอให้ เคยให้เห็นสามโตตรงๆเด้อ หลานเจ้าหมองนี่ละอาศัยว่าอืม มันง่ายๆลูกหลานพรมน้ำอบน้ำหอมให้เด้
ก็
อเจ้าแม่เอ้ย
เดี๋ยวรอนะครับผมไปดูว่าจะเป็นตัวไหนนะท่านผู้ชมนะ
หอมหอม
อืมแต่น้ำหอมเนี่ยผสมมาแล้วนะท่านผู้ชมนะน้ำอบน้ำหอมเนี่ยก็คือหอมมาก
ย่างหอมเลย
นะครับ
เดี๋ยวจะได้ลูบแป้ง ขออนุญาตลูบแป้งเด้อเจ้าแม่เอ้ย ลูกหลาน มาขอโชคขอลาภมาขอเพิ่งบุญบารมีมาขอลูบแป้งขอโชค ขอเลขเด็ดวันนี้ก็ขอให้เผยให้เห็นสามโตตรงๆเลยเด้อสาธุ
เห็นหัวแหลมๆมาแล้วท่านผู้ชม เห็นหัวแหลมๆมาแล้ว ก็ตามนั้นครับมาที่นี่ครั้งแรกคือไปที่ไหนครั้งแรกเรียกมักจะเข้านะว่าเหมือนท่านเปิดทางให้มาท่านผู้ชม เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเปิดทางให้มานะครับ หรือถ้ามา
หอม
แล้วเรียกเข้าเนี่ยก็จะได้มาอีก นะแล้วก็จะได้มีของไหว้อะไรต่างๆด้วยนะครับผม
พรมน้ำอบปะแป้งให้ สาธุ ขึ้นชัดๆตรงๆอย่าให้เป็นปริศนาเด้อเจ้าแม่เอ้ย
เด็กโพอยู่บอก ก็ตามนั้นครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปด
นี่ล่ะถ้าเบิ่งูนี่ล่ะแต่ว่าเลขกำลังขึ้น
เลขรูปแป้งนะครับผม ก็เลขธูปก็ ไหม้ไปแล้วหนึ่งตัวตอนนี้ไหม้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
จักตัว
เดี๋ยวรอ นะครับระหว่างรอเลขธูปเดี๋ยวไปดูเลขรูปแป้งกันก่อนว่าเป็นตัวอะไร
แต่ว่ารูปแป้งเลขขึ้นแล้วเด้
ขึ้นยัง
แม่เลขขึ้นชัดด้วยนะ
เออโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเอากล้องไปดูใกล้ๆเลยว่าเป็นตัวไหนครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่ง
ไปครับ ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดู
ตรงที่รูปแป้งนะคะ
ตรงที่ป้าต่อยรูปแป้งนะครับว่าเป็นตัวไหนนะคุณผู้ชมนะ
ไว้เห็นเลขโลนะคะที่อยู่รูปมองรูปแป้ง
เออ
เห็นเลขขึ้นชัด แต่ว่า
ไปดูครับท่านผู้ชม ป้าต่อยบอกว่าเลขกำลังขึ้นนะท่านผู้ชมนะ
แม่นเลขกำลังขึ้น
เออ
ให้บ่าวแพ็กเบิ่งกัน
เดี๋ยวไปดูก่อน
เลขทูปก็ใหม่บ่ทันได้เบิดนะคะ
อืมยุ่งท่านผู้ชม้
เด อเจ้าแม่ตะเคียนประไพทอง สิบบ้านซาหาบ้านลือมื้อนี้ลูกได้บ้านบ้านสวนเจ้าแม่
อ่ะท่านผู้ชม อันนี้ระยะไกลก่อนนะ
ลูกหลานแม่
ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับผม
กำลังติดตาม
แต่ว่าโอ้ชัดอยู่นะเนี่ย
ขณะนี้
เห็นไหมเดี๋ยวผมหาตัวไม้ชี้ก่อน
ขอให้ การ เงินการงาน
ท่านผู้ชมครับนี่มีตรงนี้นะ
เพิ่น ได้
ตรงนี้ตรงนี้
ลาภ แม่
แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นหนึ่งไหมนะ อ่ะอันนี้ระยะไกลๆนะครับ
สุขภาพ
ลองแคปแล้วก็
ให้เพิ่นได้โชคได้ลาภเนาะ
ดูก่อนนะท่านผู้ชม
แม่
อ่ะ
เปิดโชคเปิดดวงให้เพิ่น
โอเคท่านผู้ชม
เพิ่นสิได้
อืม
เพิ่นได้โชคได้ลาภแล้วเพิ่นก็สิได้นำของมาเซ่น
ตัวนี้ชัดมากเลย เหมือนเป็นเลขสี่นะ เหมือนเป็นสี่เป็นเก้าหรือเปล่าท่านผู้ชมสี่เก้าไหม
ชม ก็ได้
สี่เก้าหนึ่ง แต่ถ้าเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นหนึ่งก็ได้ เพราะเหมือนเป็นเป็นเส้นๆเนี่ย
ไป
แล้วตรงนี้นะไม่แปดก็ห้าท่านผู้ชม ไม่แปดก็ห้าหรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตรงไหนอีก
เดี๋ยว
นะครับ
รบกวน
เห็นเป็นตรงไหนอีกลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ตรงนี้ผมเห็นเป็น
แล้วก็เรียนดู
เจ็ดศูนย์เนี่ยตรงเนี้ยเจ็ดศูนย์
เรียนดูมาค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วเขาผู้ชม
อ่ะ คือคงไม่ต้องขึ้นตัวเลขหรอกมั้ง
แล้ว
ขึ้นไหมครับผม เพราะว่า
เลข
ก็ชัดอยู่นะ
ได้สี่เจ็ดเจ็ดเลข
อ่ะ ผมเห็นเป็นสี่เก้า
งวด
หนึ่งนะครับ
กับมี เอฟ ซี บาง
เป็นสี่เก้าหนึ่งหรือว่าถ้าถ้าข้ามมาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่ไม่ห้าก็แปดอะ
โค้งสุดท้าย
เป็นสี่เก้าห้าหรือสี่เก้า
ก็เลยมีโอกาส
แปดนะครับ
มาขอโชคขอลาภของเรา
อ่ะ ลองคอมเมนต์เข้ามานะผู้ชม เผื่อเห็นมันเห็นต่างจากผมนะ เออ
ให้โชค
เพราะตัวนี้ผมเห็นตัวเลขสี่ตัวนะที่เรียงกันอยู่นะ สี่เก้าหนึ่ง
ไปเรา
ห้า
ไปเป็น
สี่เก้าหนึ่งแปด
แป้งนะคะ
นะครับ
เป็น
อืม โอเค ตามนั้นนะครับผม ก็ แคปไปนะครับ แล้วก็อาจจะคอมเมนต์เข้ามานะครับ ว่าเห็นเป็นตัวไหนนะครับผม โอเค ตามนั้นครับ อ่ะ
ว่าเดี๋ยวเห็นเลี้ยวไปเบิ่งอันนั้นคือจังหน้าคนแท้
ใส่
นั่นไหม
ใส่
บ่าวแพ็กเห็นบ่
ฮะ โอ้ย
นี่เหมือนหน้าคนเลย นี่น่ะ
โอ้ที่เป็นเนี่ยออกมาเนี่ย
อืม
โอ้ท่านผู้ชม
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆ เหมือนหน้าคนโผล่เลยท่านผู้ชม นี่เนาะค่ะ
อ่ะ ก็ระหว่างรอเลขทูปนะท่านผู้ชมนะ
นี่ เหมือนเป็นหน้าคนเลย
โค้งสุดท้ายนะครับผม อาจจะได้โชคก้อนใหญ่เลยนะครับผมนะ
เหมือนหน้าโผล่
เออ
เหมือนหน้าผู้หญิง
โห ยุงเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมยุง
ที่เห็นผมยาวนะคะ
ก็ตรงนี้ก็ระหว่างรอเลขทูปนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมพาดูบริเวณรอบๆกันก่อน
สาธุเด้อให้เป็นเจ้าแม่
นะ นี่ก็เป็นทางเดิน แต่ว่าผมไม่เคยไปหรอก ผมอาจจะไปทะลุอีกหมู่บ้านหนึ่งก็ได้ นะครับ อืม
เป็นบุญ
ก็เห็นชาวบ้านบอกว่า เห็ดเนี่ยก็เยอะนะ เห็ดปวก เห็ดอะไรเงี้ยท่านผู้ชมเยอะมากเลย เออป้าต่อยบอกว่ามีคนมาเก็บได้เยอะอยู่ นะครับ ระหว่างรอเลขทูปนะครับ ยังไม่ไม่หมดนะตอนนี้ อืม โอ้โหต้นตกใจเบิดต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยต้นนี้ ก็อุ้ย ก็เหมือน จะเป็นทางที่เขาใช้ บ่อยอยู่นะครับเนี่ยเพราะว่าเหมือนค่อนข้างจะมีรอยรถรอยอะไรอยู่นะครับ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา ไปดูเลข ธูปกันนะครับ
บ่าวแพ็กก็เห็นเป็นเลขเก้าบ่นี่
น่าจะ ฮะ เห็นเป็นสี่เก่าอ่ะ
เออสี่เก้า
อืม เห็นเป็นสี่เก้า
อืม หนึ่งกับล่างๆเนาะตัวนี้สี่เก้าห้าหรือว่า
โอ้ยตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เป็นสี่เก้า หนึ่งไหมสี่เก้าหนึ่งเนี่ยถ้าถ้ามีขีดตรงนั้นน่ะ
อืม อืมก็ค่ะ
เห็นเป็นสี่เก้าหนึ่งอ่ะ
นะ
อืม
ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะเห็นเป็นตัวใดก็เมนมาเนาะค่ะ
โอ้แต่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหม เลขเจ็ดชัดมากเลยเจ็ดศูนย์
ตามนั้นเนาะค่ะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆเด้อค่ะ
เจ็ดศูนย์อะไรไม่รู้เนี่ย
การมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่ตะเคียน
เห็นไหมท่านผู้ชม
โอ้ย
โอ้ตรงนี้เหมือนเหมือนเป็นหนานี่เรื่อง
ประไพทอง
เหมือนเป็นหน้าอะไรเลยอะท่านผู้ชมเห็นไหม
เดี๋ยวส่องให้เบิ่งให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งคักๆเลย
นี่นี่นี่ เห็นไหมคือจังเป็นหนาคนนะ ซูมกันไปเบิ่ง
อืม
อืม เล็กๆ
อืม อืม อ่ะ
อ่ะตามนั้นครับคุณผู้ชมนะ
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมจะไปเบิ่งเลข
เดี๋ยวมาดู เลขธูปนะครับ
ถูกนะคะเนาะ
ตัวไหนเนาะ
โอ้มีลมมา
อืม
อืมนี่เนาะค่ะ มีลมมาลมอยู่ด้านบน นี่จะต้นไม้ใหญ่เลย
อ่ะท่านผู้ชมครับเลขธูปนะครับที่ เจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนะครับ สี่ห้าศูนย์ครับท่านผู้ชม
สี่หาเอามันตรงกันกับเลขรูปแป้ง
ฮะ
ตรงกันกับเลขรูปแป้ง
อืม
รูปแป้งกับมีสี่
อืม
มีสี่มีห้าหรือว่ามีเก้ามีห้านี่แหละ
สี่ห้าศูนย์นะครับแต่ว่าเลขศูนย์กับเลขห้าติดกันนะท่านผู้ชมนะ เลขศูนย์กับเลขห้าติดกันเลย
เอา
สี่ห้าศูนย์นะครับ
อืม
อ่ะก็
นี่เนาะค่ะเลข
สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็กแล้วก็ช่องป้าต่อยนะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการรับ
ค่ะ
ในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งนะครับรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะครับผม อ่ะก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกๆท่านนะท่านผู้ชมนะ ตามนั้นครับสี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์นะคะ
อืม ไม่แน่นะครับ สามตัวแตกอาจจะมานะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
อืม
โอเคครับตามนั้นครับท่านผู้ชม
ค่ะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะคะสี่ห้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม กับการมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองนะคะ
อืม
ได้โชคได้ลาภเจ้าแม่เพิ่นให้แล้วเอ้าแต่ว่าเดี๋ยว
ฮะ
ก็ต้องปรากฏเห็น
เห็นยัง มีอะไรอยู่ในกอไผ่
นี่ เห็นมีสี่สองศูนย์
อ๋อน่าจะเป็นราคาชุดไหม สี่สองศูนย์นะครับ
นี่นะคะเห็นเป็นสี่สองศูนย์ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ต้องให้เบิ่งซื่อๆเนาะ
อ่ะ ก็ตามนั้นครับคุณผู้ชมครับก็จะได้ลาเจ้าแม่ตะเคียนกลับแล้วนะคุณผู้ชมนะ สาธุเด้อเจ้าแม่ตะเคียนประไพทองลูกหลาน สิได้ขอโตกลับแล้วขอให้เลขเขาสามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่เด้อลูกหลานยังจะได้มากราบมาไหว้ เออมาขอโชคขอลาภเอาของมาไหว้เจ้าแม่ ให้เฮงๆปังๆเด้อเจ้าแม่เด้อ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภก่อนใหญ่ เออ สาธุ โอเคท่านผู้ชมก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ในช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์น้องน้ำ channel พ่อต้องแหล่คนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กก็จะลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ